แกะปูทุกข้อนิ้วแล้วก็ไปดำน้ำดูฉลามวาฬนับ10ตัวที่เกาะร้านเป็ดกับเกาะร้านไก่
อุ๊ย
เย้
มีคนเปิดประตูให้ด้วยอ่ะ สวยไม่ไหว
ถึงแล้
เย้
ว
สวัสดีค่ะทุกคนไหนวัดตั้งไหนตอนนี้สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับพวกเราอีกแล้วนะคะในรายการ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ Sweet Eat Share โอ้ยลันลามาก
วันนี้นะคะเราอยู่ที่ไหน
นี่ เกาะเตียบใช่ปะเกาะเตียบเกาะเตียบเป็นที่แบบเราต้องไปดำน้ำไปแวะเกาะตอนนี้เราอยู่ที่
เกาะเตียบคืออะไร ปากเป็นไรปากเป็นไร
เฮ้ยยังแซวอยู่ที่จอยทัวร์ดำน้ำค่ะ นี่
เขาบอกว่าจะได้ว่ายน้ำกับฉลามวาฬใช่ไหม
ใช่แล้ว
พอรู้ว่าตั้งแต่เมื่อวานเนี้ยเมื่อคืนนี้ฝันเลย
เขาเก็บเอาไว้
ฝันว่าจะได้ไปว่ายน้ำกับฉลามวาฬ
เฮ้ยวันนี้เราต้องได้เจอ
แล้วพี่เขาบอกว่า เมียผู้ว่าใช่ไหมเมียผู้ว่ามาเจอ3ตัวแล้วก็พวานหัวทู่อีกปีนี้เดี๋ยวดูเอ้ยไม่ใช่วันนี้เดี๋ยวดูเพราะว่าครั้งที่แล้วที่เราไป
โอ้ยดี
ที่นู่นก็คือ สายพานพังเรือออกไม่ได้ก็มาดูกันว่าวันนี้เราจะเป็นยังไง
ใช่
อ่ะเดี๋ยวเราเชิญพี่จอยมาดีกว่าอันนี้ค่ะพี่จอ
เดี๋ยวเจอพี่จอย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยอันนี้คือตื่นตั้งแต่กี่โมงอะ
พี่เจอตื่นตี 4ทุกวันเพราะว่าต้องเตรียมอาหารทะเลให้หนูกิน
โอ้ย นึกว่าตื่นมาแต่งหน้า
อ๋อ
แซวเก่ง
กินมา ค่ะสวัสดีค่ะอันนี้ของพี่จอยจอยทัวร์ดำน้ำกินปูห้อยขาท่องเที่ยวชุมชนทะเลชุมพรนะคะ
โอ้ยเป็นสโลแกนอะ
ก็วันนี้พี่จอยพาเด็กๆไปเที่ยวทั้ง9เกาะเลยนะภายในวันเดียว
จริงเหรอ
แล้วก็จะไปกินอาหารทะเลบุฟเฟ่บนธนาคารปูสวยมากๆเลยค่ะกับอาหารทะเลไม่อั้นแล้วก็จะมีพนักงานสาวสวยคอยแกะปู
อุ้ย
โอ้โห
สอน
ดูจากพี่จอยแล้วก็สวยเวอร์แน่นอน
ทุกข้อนิ้ว หนูจะได้แกะปูทุกข้อนิ้วแล้วก็ไปดำน้ำดูฉลามวาฬนับ10ตัวที่เกาะร้านเป็ดกับเกาะร้านไก่
สาธุขอให้ได้เจอ
ซึ่งตรงนี้จะมีทุ่งดอกไม้ทะเลที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลยค่ะใหญ่กว่าฟิลิปปินส์ด้วย
อ๋อ อุ้ยจริงเหรอจะบอกว่า
เกาะหนึ่ง3 ถึง 4ไร่เลยลูก
หนูเคยไปว่ายน้ำที่เซบูกับฉลามวาฬมาดูที่นี่
โอ้สาธุ
ว่าที่นี่จะได้ไหม
สวยมากที่นี่เราไม่ได้เลี้ยง เขา
แต่เขามาธรรมชาติ
ใช่เขามีตัวพ่อพ่อเขาชื่อพริกไทยตัวเกือบ10 เมตรเลย
โอ้
อันนั้นเป็นสามีพี่จอยนะคะเพราะว่าเจอกันบ่อยมาก8 ปีละเจอกันบ่อยมาก
โหใหญ่กว่า รถเมล์อีกเนาะ เอาเหรอ จริงเหรอ
ค่ะจะเจอถึงตุลาคม
พี่จอยก็เรียกสามี เหมือนวอเหมือนกันนะ พอหนึ่งเรียกพอสอง พอสอง
เดินไปท่าเรือประมาณ1,000
พอหนึ่งเรียกพอสอง <laughs>
กิโล
เย้แล้วเราก็มาถึงแล้วนะคะเกาะล้านเป็ดค่ะนี่ดูให้ดูบรรยากาศเดี๋ยวเราจะลงไปดำน้ำดูปลาดูปะการังกันนะคะ จะเป็นยังไงไปรอดูกัน
อยากลงเราก็ต้องลง เรามีใจสู้อยู่แล้ว
เราคือเรื่องนักสู้
เราคือนักสู้
แต่ชีวิตสู้กว่า
อย่าช้า ถ้าใครจะจ้างงานหนูจ้างได้เลยนะคะหนูสู้
สู้ตายจริงฉันยอมแล้ว
สู้ตาย จะเป็นไรไปเราใส่ถุงเท้า
ยอมจริง
มันจะอับไหมลูก
และเราก็มีพี่พยาบาลอยู่
เออถึงเขามันอับไหมหรือเปล่า
ไม่ถ้าใส่ตีนกบอะใส่ถุงเท้ามันจะไม่เจ็บ
ต้องใส่ตีนกบ
แล้วเธอใส่ตีนกบเหรอ
แม่เนี่ยหนูไปทำผมดีๆจะได้สวยๆ
ลงไปกี่รอบแล้วเนี่ยน้ำตาล
ไม่รู้
น้องหายเจ็บไปเลยในพยาบาล
เออนี่รู้สึกเจ็บอยู่ป่ะเนี่ย
อ่ะเจ็บได้ละ
เจ็บได้ละ กี่รอบไปเนี่ย
ไม่รู้ แต่เมื่อกี้นี้ลองดำเอง
แต่เยอะ
ก็ดำได้นี่หว่า
เป็นไงบ้างน้ำหวาน
กินน้ำทะเลไปหลาย
สนุกไหม
เปิดโลกอีกแล้ว ไม่เคยดำน้ำลงไปไม่ใส่ชูชีพ
มันตอนแรกๆมันก็ไม่กล้าใช่ไหม
ตอนแรกๆมันกลัวไง ตอนแรกๆมันกลัวพอลงไปแล้วแบบ เพราะมันมีคน save ไงก็เลย
ขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ให้เราได้ถ่ายรูป
งงใจตอนนี้ งงงงงงงอยู่
พอใจแล้ว เขามาอยู่ใต้เท้าเราเลยนะคุณแม่เนาะ
เห็นป่ะ หนูเห็นป่ะ
ฮะ
เห็นป่ะ
เห็นเขามาอยู่ใต้เท้าเราใช่เขาตามเรา
เห็น ตัวใหญ่ไหม
ใหญ่มาก กินพี่ได้ทั้งตัวเลย
เฮ้ย
จริง กินหวานกับคุณ
ใหญ่เลยเหรอ
ใหญ่มากนะคุณแม่เนาะ
เป็นไง เป็นไงบ้างนอตอเนี่ยฮะ
หนูนี่เกือบตายพี่เอากดหัวหนูใหญ่เลย บอกอย่าเพิ่งกดอย่าเพิ่งกดกดลงลงไปลงไป
ไม่แต่ตอนแรกกดบอกให้ชอบกดหัวเนี่ยเดี๋ยวรีเพลย์ให้ดู
แต่นี่กดบ่อยเกิน กดแบบไม่ให้หนูหายใจเลยอ่ะ หนูบอกว่าหนูขอหายใจก่อนหนูขอหายใจก่อน
มันไม่รอนะลูกมันไม่รอ
แม่มันก็มาหลายรอบอยู่ ผิวดูสุขภาพดียังคะ
สวยมาก
เริ่มเลย
เออหิวไหม
หิวแล้ว
เป็นยังไงคะ ไปดำน้ำมาคุณน้ำตาล คุณสู้มากยมไหม
ยม ยมแต่ฉันสู้ชีวิตมาก
ได้รูปสวยด้วย
ใช่นี่คือบทจะบอกว่านี่คือครั้งแรกของการดำแบบฟรีไดฟ์ของเราตอนเรียนตอนไม่เคยเรียนด้วยแล้วก็ไม่คิดว่าตัวเองจะดำได้เลย
สู้มาก สู้มาก ไปเจออะไรมา
ไปเจอฉลามวาฬด้วยอ่ะแบบ
อย่างที่เขาฝันถึง
แล้วจริงๆแล้วแบบ เออเห็นไหมฝันเป็นจริงอ่ะฝันที่ไม่กล้าฝันที่แม่กล้าฝัน
เออ
<laughs> นั่นแหละแล้วก็เราก็เหมือนแบบอธิษฐานขอให้เจอแล้วแต่ว่าเจอกี่ตัวสองตัว
สองตัว
สองตัวแล้วน้องก็มาแบบบ่อยมากแต่ว่าน้ำมันขุ่นนะแต่ว่าเขาก็มาให้อ่ะเออโชคดีมากแต่เราก็อธิษฐานอย่างเลยว่ามาให้เจอหน่อยนะมาให้เจอหน่อยนะอะไรอย่างเงี้ย
มาบ่อยเลยเนาะ
เออมาบ่อยแม้แต่กระทั่งกำลังจะกลับเนี่ยก็ยังมาอยู่มาไม่เลิกจนเราต้องหนีปลาวาฬปลาฉลามวาฬแล้วอ่ะอ่ะงั้นเดี๋ยวเราไปกินข้าวกันก่อน
ตีนเลย <laughs> หิวแล้ว
มา
มันแสบอะเนาะ
เออออกไปเสร็จ อุ้ย เฮ้ยนี่ต้องใส่ทิงเจอนะ
อย่าแวะโรงพยาบาล วันที่สาม
ครีมนี่ครีม
เคลมประกัน นี่ตั้งแต่แบบ มีประกันยังไม่เคยได้เคลมเลย
ดีแล้วแหละ
โอ้ ใจเย็นใจเย็น
มันได้เลือดมันจะไม่ต้องไหล
หมอบอกว่าให้แปะไว้สักพักก่อน เดี๋ยวเวลาอาบน้ำค่อยแกะออกมาล้าง เอาใส่ไว้เลยใส่กระเป๋าไว้
เฮ้ยนี่เราจะอยู่กันแบบมืดๆได้ไง
เอาแล้วทำไมเรานั่งกันห่างกันจังเลย <laughs> ก็นึกว่าแบบว่าจะเดินมาหาหรืออะไรยังไงวะ
ทำไม <laughs> เออคือมัวแต่นั่งแบบ มืดๆแบบ เฮ้ยไม่ได้เว้ยเรา
อ๋อเหรอ
ฉันพกไฟมาต้องให้เป็นประโยชน์กับนี่มากนี่
เฮ้ยเฮ้ยรีโมทอะไร
เน่ดูเดี๋ยวดูนะนี่ฉันพกไฟมาไฟโซล่าเซลล์จาก Modisolar เลิศไหม
เวอ ร์ เวอ
เอ
ร์
อนี่คือพกพาง่ายมากแกฉันพกไปไหนตลอดเลยเวลาไปออกทริปต่างจังหวัดเพราะว่าไม่ต้องชาร์จไม่ต้องแบบต่อปลั๊กให้ยุ่งยากเพราะเขาใช้พลังงานแสงอาทิตย์ไงเลิศปะแต่นี่มันแสบตาไหม แสบตาปะ
ตา
นี่แกฉันมีอะไรนำเหนอ
อุ้ย
เฮ้ยนี่ปรับได้หลายระดับไง
อุ้ย เอ้ย
อ่ะ
เอ้ย
<laughs> เลิศไหม
เวอร์นะ
เอ้
นี่คือเราไปทุกคลิปเราจะมีไฟเป็นแสงสว่างเป็นของตัวเองตลอดเลยใช่ไหม
ยนี่ ใช่เพราะว่ามันพกพาง่ายสะดวกสบายมากแกบังคับความแรงขอิงแบบของแสงดูดีดิแบบ
เล ศ เลิศ
ด้วยรีโมทไง
เล
เอิอ
ศ feel เหมือนแบบ โทรทัศน์เลยเนาะ
เออดีป่ะดีเนอะเออแล้วเป็นไงบ้างคะกับทริปนี้
เออโอ้โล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  เจ็บตัวค่ะ เจ็บตัวค่ะจะเป็นไรไปค่ะเธอมานั่งนี่ฉันนั่งจะปวดหลังแล้วค่ะมานั่งนี่ค่ะ
เปล่า แต่สนุกใช่ไหมสนุกไหม
สนุก
เออเธอได้รูปเยอะมากเลยสงสารอ่ะ
แล้วก็นี่
สงสารมากเพราะว่าเลือดคือไหลไม่หยุดเลยแต่ว่าคุ้มไหม
น้ำไหลไม่หยุดเลย คุ้มเพราะว่าจริงๆเราก็แบบภาวนาขอให้เจอฉลามวาฬอ่ะ
คุ้ม ใช่บุญเราเยอะค่ะ
ใช่ก็คือเราใช้บุญทั้งหมดที่มีมาใช้ในวันนี้หมดแล้ว
<laughs> ใช
แต่ก่อนที่จะแบ่บไม่มีบุญก็คือโดนไปก่อนแล้ว
ประทับใจใช่ไหมคะทริปนี้
ประทับใจประทับใจมากจะบอกว่าเนี่ยคือครั้งแรกของการแบบดำ
นะ
freedive เลยไม่เคยดำ freedive แล้วก็ไม่เคยเรียนด้วยแล้วก็ไม่เคยแบบไม่เคยคิดว่าตัวเองว่ายน้ำได้
เออแต่คือชีทำได้เลิศมากชีสู้มาก
ไม่เอาจริงๆคือ มันไม่ต้องว่ายน้ำเป็นก็ได้อะมันก็ลงไปได้
อื ม คือทีมงานก็ save เราด้วยเนอะ
ใช
พวกพี่ๆทางทีมทัวร์เนอะ
่ ใช่แต่ว่าจริงๆแล้วคือมันแบบมันดำง่ายมันดำง่ายมันไม่
อืม
ได้ยากเลยคือจริงๆเหมือนแบบเราลงไปข้างล่างอะยังไงน้ำทะเลมันตีเราขึ้นอยู่ดี เออยังไงก็ทุกคนก็ฝากด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด
ใช่ค่ะ
Subscribe กดทุกอย่างที่มันสามารถที่จะช่วยของเราเป็นกำลังใจในการทำงานต่อไป
อ่ากับรายการ
เออ Sweet Eat Share ยังไงก็ฝากด้วยนะคะว่า
แชร์อ่า
EP หน้าเนี่ยเราจะไปไหน
ใช
ไว้เจอ่กันใหม่นะคะทริปหน้า บ๊ายบาย
บ๊ายบายไปนอนกัน ไม่ไหวแล้ว
ไม่เก๋เลย
ไม่ต้องปิดหรอกเนาะไม่ต้องปิดหรอกเพราะว่ามันสว่างได้ถึงเช้าแกไฟ เลิศไหม